3ราศีนะครับที่จะได้โชคลาภใหญ่จากดาวพุธในวันที่ 25 สิงหาคมเนี่ยจนถึงช่วงวันที่ 11 กันยายนจะมีดาวดาวหนึ่งนะครับที่ย้ายแล้วก็ทับราศีสิงห์ก็คือดาวพุธดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยจะมี 3 ราศีนะครับที่มีโอกาสที่จะได้โชคลาภใหญ่เลยนะ1ราศีเมถุนราศีเมถุนเนี่ยตัวเราเองเป็นดาวพุธอยู่แล้วนะครับแล้วไปได้อยู่ตำแหน่งราชาโชคจะมีโชคลาภนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาติดต่อสื่อสารทุกอย่างส่วนราศีที่2นะครับก็คือชาวราศีสิงห์เองนะครับดาวพุธมาจากภพการเงินแล้วก็มาทับเราด้วยแล้วก็ได้โชคลาภก็ถือว่าเป็นราชาโชคแล้วก็จะได้ลาภก้อนใหญ่นะครับส่วนราศีที่3ก็คือราศีตุลดาวพุธเนี่ยมาจากภพสุภะนะครับแล้วก็มาอยู่ภพลาภแสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลนะครับอาจจะเป็นการไปเจรจาติดต่อสื่อสารหรือว่าจะไปสัมมนางานต่างๆนะครับที่ต่างประเทศได้มาแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อก็มีเหมือนกันนะครับเป็นรองอธิบดีที่ท่านมาดูดวงกับผมแล้วผมก็ทายทักเข้าไปว่าช่วงหลังวันที่25สิงหาไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลท่านก็บอกโอ้จริงด้วยท่านจะเดินทางไปแถวแถบออสเตรเลียมันก็เป็นไปตามดวงดาวที่กำหนดไว้แล้วยิ่ง3ราศีนี้นะครับถ้าเกิดว่าดาวพุธเดิมเนี่ยอยู่ราศีเมถุนหรือราศีสิงห์ด้วยนะครับถือว่าจะได้โชคลาภเนี่ยเป็น2เท่าเลยสุดท้ายนะครับการที่เราได้โชคลาภมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราอ่ะเคยทำมาก่อนตอนนี้ดาวเนี่ยก็เลยมาส่งผลทำให้เราเนี่ยได้โชคลาภใหญ่ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสมหวังประสบความสำเร็จจากดวงดาวดาวพุธนะครับ